สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาตรวจพลังบุญ ที่หนุนนำดวงชะตาของคุณนะคะให้ประสบความสำเร็จนะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้ไพ่พรหมยาน ไพ่แสงสุขนะคะในการตรวจพลังบุญของเรา ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาฟังนะคะว่าพลังบุญที่คุณทำในช่วงของวัน อาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาเนี่ย จะมีพลังบุญอย่างไรบ้างสนับสนุนคุณเรื่องอะไรบ้างนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นที่มาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ วอเตอร์น้ำมีนกรกฎพิจิก แคปิคอนราศีมังกรธาตุดินลิบราราศีตุลธาตุลม ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ แอร์ธาตุลมมิถุนกุมไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ซักเซทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิด มาราศีเมษราศีพิจิกตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี 24 25 10 23 7 9 13 แล้วก็ 17 นะคะซึ่งวันนี้ แม่หมอก็ได้จับไพ่นะพรหมยานออกมา3ใบด้วยกันนะครบเครื่องเลยนะคะงานเงินแล้วก็ความรักจ้า นะคะเราได้ไพ่พระเพลิง ไพ่พระพิฆเนศ ไพ่กามเทพนะคะไพ่พระเพลิงเนี่ยจะเป็นพลังงานของนักรบนักสู้นะผู้ที่มีความ เข้มแข็งดูเดือดนะมีพลังกายมีพลังใจร้อนแรง นะคะเป็นพลังของคนที่ มีอำนาจวาสนานะคะมีความเข้มแข็งมีความขยัน มีความอึดถึกทนนะคะแต่อาจที่จะเจอพลังงานที่จะมาทดสอบจิตใจนะคะความเดือดเนื้อร้อนใจ นะการขัดแย้งการทะเลาะวิวาท กับบุคคลรอบข้างนะเพื่อนสังคมที่ทำงานได้ด้วยแล้วก็เป็นเหตุทำให้เบื่อหน่ายกับที่ทำงานนะเจ้านายเพื่อนร่วมงานด้วยฉะนั้นควรที่จะมีในเรื่องของความระมัดระวัง ใช้เหตุและก็ผล ในการพินิจพิจารณาไตร่ตรองก่อนที่จะตัดสินใจ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างต้องมีการวางแผนไว้นะเพราะว่ามีทั้งผลดีแล้วก็ผลร้ายนะต่อชีวิตด้วยอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะไพ่พระเพลิงเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ แม้จะเป็นคนที่มีความขยันมีความอดทนนะแต่ก็เป็นคนที่ใจร้อน นะแล้วก็มีในเรื่องของความเดือดร้อนในเรื่องการเงิน นะปัญหาชีวิตนะสะดุด นะก็ให้ระมัดระวังอย่าโกรธแค้นนะคะหรือว่าชิงชังหรือว่าอาฆาตพยาบาท นะคะให้ มันสงบสติจิตใจอารมณ์ความคิดอภัยอโหสิกรรมให้กับศัตรูนะคะเป็นเหมือนกับว่าจะเจอบททดสอบของชีวิตได้นะคะ และไพ่พระพิฆเนศ จะเป็นปางราชาโชคนะคะ จะมีโชคลาภในเรื่องของความสุขเยี่ยงพระราชา สุขกายสบายใจนะคะ มีเงินมีทองหลั่งไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เป็นคนที่ จะได้รับในเรื่องของชีวิตของการงานการเงินราบรื่นไม่มีอุปสรรคนะคะ มีคนสนับสนุนช่วยเหลือเมื่อยามตกทุกข์ได้ยากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ร่ำรวยนะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ก็ให้คิดวางแผนระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยด้วยเมื่อเวลาที่มีเงินเข้าออกมากมายนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโลเลไม่มั่นคง นะ แต่ก็เป็นคนที่มีความสุขเยี่ยงพระราชานะคะ และไพ่กามเทพก็จะเป็นในเรื่องของความรักนะสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดที่ได้ไพ่ใบนี้ก็จะผ่านพบเกี่ยวกับในเรื่องของความรักคนรักเข้ามาจีบมาสานสัมพันธ์นะคะ ก็ให้ระมัดระวังว่าการไปตกหลุมรักใครเนี่ยนะคะ อย่าให้มัน ลุ่มหลงมัวเมานะคะ หรือว่าผิดประเพณีนะ ต้องรู้จัก หักห้ามจิตใจไว้นะ ก่อนที่จะมีครอบครัวก่อนที่จะมีคนรักวางแผนชีวิตอนาคตก่อนนะคะ เพราะว่า ความรักในสมัยอดีตกับปัจจุบันนี้มันแตกต่างกัน เพราะ เรามีความรักในปัจจุบันเนี่ยเราต้องคำนึงถึงในเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจนะ ปัจจัยภายนอกด้วยเงินงานนะคะ มีความพร้อมต่างๆนะ แล้วค่อยมีคู่รักคนรัก ก็จะทำให้ชีวิตคู่ราบรื่นมั่นคงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังบุญนะคะที่คุณได้ สร้างได้ทำเนี่ยนะคะ จะหนุนนำดวงชะตาของคุณนะคะ เป็นเรื่องอะไรบ้าง ขอดูบุญและบาปเก่าหน่อยนะคะ ขอส่องบุญบาปเก่าหน่อยว่ามีเรื่องอะไรบ้าง อ๋อมีในเรื่องของความฝัน ความเพ้อฝัน ความจินตนาการ ความอยากเป็น อยากเด่น อยากได้ อยากดัง ประสบความสำเร็จ ยังมีความหวังอยู่นะคะ ยังมีเป้าหมายอยู่ ที่คุณอยากจะเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จ หรือว่าคือ ณ ตอนนี้เวลานี้บางคนท่านอาจจะอยากจะได้ อยากจะเปลี่ยนรถใหม่นะ อยากจะเปลี่ยนบ้านใหม่ นะคะ แต่ตอนนี้ก็ต้องนั่งม้านั่งไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปขึ้นเรือยอชต์นะคะ ก็ยังมีความฝันความหวังอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่ น่าจะเป็นกรรมเก่าอันเนี้ยนะคะเป็นในเรื่องของการมีเพื่อนมีสังคม นะคะเพื่อนที่เหมือนกับว่าอาจจะไม่จริงใจกับเราให้ระมัดระวังด้วยเพราะว่ารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะเราเนี่ยพูดดีทำดีกับเขาจับมือเขาแต่เขามีการถือไม้กระบองนะคะเหมือนจะเรียกว่าเอาไว้ดักตีเราอ่ะเหมือนเขาก็ไม่เชื่อใจเราไม่ไว้ใจเรานะคะฉะนั้นรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะคบไว้เพื่อศึกษาเรียนรู้และ พลังงานตรงนี้น่าจะเป็นบุญนะคะบุญที่เป็น คุณจะได้ผู้ที่ชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสแสงสว่างให้กับชีวิตของคุณให้คุณได้เจอเส้นทางทำมาหากินนะคะที่เหมาะสมกับคุณนะคุณยังมีเหมือนกับว่ามีบุญเก่าหนุนนำให้ดวงชะตานะคะ มีในเรื่องของโอกาสการเงินแล้วก็การงานนะมีคนสนับสนุนช่วยเหลืออยู่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้แนะช่องทางโอกาสดีๆอยู่และ นะคะไพ่ของการแทงข้างหลังหักหลังนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเรียกว่าสำหรับใครที่เป็นหญิงรักหญิงชายรักชายเนี่ย นะคะเหมือนกับคู่รักคนรักของเราหักหลังเรามีแฟนเป็นผู้หญิงแต่แฟนของเราไปคบนะคะเรียกว่า LGBTQ อะไรก็ได้ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าไป และนะคะอันนี้น่าจะเป็นบุญเก่านะคะเป็นบุญเก่าที่หนุนดวงชะตาก็คือเป็นในเรื่องของความมุมานะ ความเพียรพยายามความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่จะส่งผลทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีในเรื่องของการสร้างความฝันความสำเร็จของคุณให้เป็นจริงนะคะแต่ก็มีผู้ชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสให้กับคุณนะคะและนี่ก็เป็นพลังบุญนะคะที่จะหนุนนำคุณเหมือนกัน เมื่อคุณเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาประการแต่คุณก็สามารถที่จะยืนหยัด อยู่บนนะคะขวากหนามหรือว่าปัญหาต่างๆได้ยังใช้ชีวิตนะยังมีจิตใจที่เข้มแข็ง นะคะรอแสงสว่างรอการปลดปล่อยรอการเหมือนกับว่าได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ กรรมเก่าก็จะเป็นในเรื่องของการที่คุณอาจจะมีปัญหาความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคนรักเก่าหรือว่าตัวของคุณเอง นะคะเหมือนมีในเรื่องของแรงอาฆาตผูกใจเจ็บนะกับความสัมพันธ์ที่อยากได้อยากครอบครองอยากเป็นเจ้าของจึงอาจจะถูกคุณใส่มนต์ดำนะแบบเนี้ยนะคะทำของใส่หรือว่าเขาส่งจิตนะมาสาปแช่งคุณหรือว่าทำให้คุณหลงรักหลงชอบเขานะคะคิดถึงเขานะคะไม่ให้คุณไปจากชีวิตของเขาเหมือนมีการผูกติด นะคะความรักความสัมพันธ์ไว้นะคะแล้วก็ ไพ่ของไพ่สมหวังในเรื่องของความรักได้คู่รักที่ดีคนรักที่ดีแต่งงานใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะเข้าพิธีแต่งงานสุข เรียกว่าเหมือนกับว่าทำพิธีต่างๆนะถูกต้องตามจารีตประเพณีนะคะมีชีวิตที่ดีมีคู่รักที่ดีนะสนับสนุนเกื้อกูลกัน และไพ่ นะคะที่มีบุญเก่าก็คือในเรื่องของการ เรียกว่าได้รับความรักที่บริสุทธิ์จากแม่นะคะความรักที่เข้ามาเติมเต็มให้กำลังใจและก็ช่วยเหลือประคับประคองดูแลเอาใจใส่นะคะเป็นบุญที่ตัวของคุณเนี่ยได้รับคนรักได้รับความรักนะจากคนที่รักคุณนะคือคนในครอบครัวของคุณแม่ของคุณญาติของคุณและพลังงานของไพ่ที่ อยู่กันจนแก่จนเฒ่านะกับคนรักนะสามีคนรักเนี่ยคือใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่ายในบั้นปลายชีวิตนะเป็นบุญกุศลหนุนนำ นะเมื่อ ผ่านปัญหาวิกฤตต่างๆในชีวิตแล้วชีวิตบั้นปลายนะจะเป็นชีวิตที่สงบแล้วก็เรียบง่ายนะคะนี่คือพลังบุญที่หนุนนำดวงชะตาของคุณแต่อาจจะมีวิบากกรรมบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเหมือนกับเผชิญกับปัญหาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บุญหนุนนำดวงชะตาของคุณนะคะโดดเด่นเป็นเรื่องอะไรนะคะบ้าง บุญหนุนนำดวงชะตาของคุณโดดเด่นนะคะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะใครที่มาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ บุญหนุนนำดวงชะตาของคุณนะคะเกื้อกูลคุณสนับสนุนคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณนะคะ เป็นเรื่องอะไรบ้าง ไพ่10ใบนะคะ ไพ่ทาโร่10ใบ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่คุณรอคอย นะเป็นเรื่องที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณรอคอย นะคะจากที่ใช้ระยะเวลานานพอสมควรกับการรอคอย นะคะ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะมันสิ้นสุดการรอคอยและ The Tower เนี่ยมันมีการจบการรอคอยและมันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็สิ้นสุดความเจ็บปวดนะคะความทุกข์ความทรมานใจวิบากกรรมเรื่องราวที่คุณเจอทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบุญเก่าส่งผลหนุนนำดวงชะตาของคุณให้ชีวิตของคุณนะคะผ่านพ้นความเครียดความวิตกกังวลใจความกลัวความเสียอกเสียใจความทุกข์ใจ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนที่คุณรอ คนที่คุณรัก คนที่คุณอยากจะเจอ คนที่คุณอยากจะสานสัมพันธ์ต่อจากนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องรออีกต่อไปแล้ว เพราะคนคนนั้นและคุณจะได้เจอกันแล้วค่ะ มันสิ้นสุดการรอคอยแล้ว แล้วชีวิตของคุณที่คาดหวังความสุข ความสำเร็จ ความร่ำรวย คุณจะกลับมานะคะ เรียกว่าเป็นผู้นำ เป็นผู้ชนะ เป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะ เป็นคนที่มีความกล้าหาญนะคะ เด็ดเดี่ยว แล้วก็นะคะ ชื่อเสียงความสำเร็จของคุณจะกลับคืนมา สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้นะ ความรักหรือว่าในเรื่องของการเงินที่คุณวางแผนไว้ มันจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณได้ใช้ระยะเวลาในการที่ เรียกว่าลงทุนลงแรงนะคะ จริงจังนะ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างขยันขันแข็งอย่างเต็มความรู้ความสามารถของคุณนะ ชีวิตของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เรียกได้ว่า จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ งานที่ลงทุนลงแรงไปจะได้รับความสำเร็จนะคะ จะได้รายได้หรือว่าเงินทองที่คุณคาดหวังไว้ ความรักที่คุณผิดหวังนะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์เก่าหรือแม้กระทั่งคนที่คุณคาดหวังอยากจะสานสัมพันธ์กลับมาเป็นคู่รักคนรักกันจะกลับมานะคะ เป็นคนที่คุณเหมือนกับอยากจะใช้ชีวิตคู่นะคะ หรือว่าจริงจังอยากจะใช้ชีวิตแต่งงานอยู่กินด้วยกันไปยันแก่ยันเฒ่าและไพ่ใต้สำรับเป็น ไพ่สามเหรียญนะ คุณได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนจากเพื่อนจากสังคมนะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานและการลงทุนนะ ความรักที่คุณไปขอคำปรึกษาไปขอความช่วยเหลือนะ ผู้คนเหล่านั้นจะให้คำแนะนำหรือว่าบอกคุณนะคะ หรือว่าคนเก่าๆที่คุณอยากจะสานสัมพันธ์เขาจะกลับมาพูดคุยมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ สำหรับใครที่คาดหวังกับการใช้ชีวิตคู่หรือว่าแต่งงานต่อจากนี้เป็นต้นไป คุณจะได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงในความรักนะ แล้วก็มีชีวิตคู่ที่ดี สนับสนุนเกื้อกูลกันนะ ในการใช้ชีวิตคู่แล้วก็อาชีพการงานที่มั่นคงนะ เป็นหลักเป็นฐานนะคะ เป็นคนที่จะมีความสุขมากๆนะคะ ขอไพ่10คทานี้ คุณคาดหวังอะไร10คทา เป็นในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นในเรื่องของรายได้ เป็นในเรื่องของความสำเร็จ เป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณเคยพลาดโอกาสไป นะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณเข้าใจผิด จะกลับมานะในความสัมพันธ์ที่เป็นคู่รักคนรักของคุณนะคะ เขาจะกลับมาเป็นคู่รักของคุณ เกื้อกูลสนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณประสบความสำเร็จในชีวิตการงานแล้วก็การเงินนะคะ นี่คือบุญกุศลหนุนนำดวงชะตาชีวิตของคุณแน่นอน ใครรอคนรักเก่าแฟนเก่าใครรองานนะ ใครรอความสำเร็จในสิ่งที่ลงทุนไปประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ หน้าไพ่บอกแบบนี้ ฉะนั้นนะคะ ก็จงหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ สร้างกรรมดีใหม่ต่อไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่คาดหวังไว้ ก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ รับเอาพลังงานด้วยขอบคุณทุกการติดตามค่ะ